สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิวรถนะครับผม ก็ความคืบหน้าของตัวรถนะครับ สเล้งพ่วงข้างทำเองนะครับ งบประมาณประหยัดนะครับผม ก็คือต้อง save ตัวเองนะครับ ก็มีวัน100 200 50 บาท 20 บาท ผมก็รวมๆมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่เรื่อง ของจำกัดนะครับ ก็คือไม่มีงบประมาณในการทำนะครับ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ รอบข้างด้านข้างนี่จะเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตอน ด้านข้างสักนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์อเมริกันนะครับ ไทยกึ่งอเมริกันนะครับผม ก็ จะสไตล์ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมนๆประมาณนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆแซนด์วิชนะครับ ด้านข้าง นะครับผม ก็ประมาณนี้ ด้านหน้าก็จะมีส่วนตัวพ่วงข้าง ด้านหน้าก็จะมีหลอดไฟ1ดวงนะครับ แล้วก็ลำโพง1ดอกนะครับผม ตัวนอกรถนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้กำลังทำการติดตั้งนะครับ เดินระบบไฟของลำโพงนะครับผม นะครับ ส่วนสวิตช์ก็เดินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือ ซ่อนใต้พื้นนะครับ สายไฟพวกนี้นะครับผม จะซ่อนอยู่ใต้พื้นรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพามาชม วิธีการติดตั้งสวิตช์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ตัวแรกจะเป็นสวิตช์ไฟหน้านะครับ ไอ้ไฟพ่วงข้างนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นสวิตช์ลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับผม ลำโพงก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม ก็ กดสวิตช์ไปนะครับ
蓝牙模式。
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟหน้านะครับ อันนี้ก็จะปิดนะครับ ลงก็จะเปิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถแล้วให้ดูไฟหน้านะครับ ยังไม่ติดนะครับผม ติดแล้วนะครับ กลางวันมันก็อาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับผม แต่กลางคืนนี่สว่างกว่าตัวรถแน่นอนนะครับ ตัวรถสว่างน้อยกว่านะครับผม อันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้สายไฟ ส่วนตัวผมรถผมไม่มีแบตนะครับผม ผมก็เลยใช้ในการ ปั่นไฟของตัวรถนะครับ ก็คือถ้ามันไม่มีแบตมันก็ปั่นไฟขึ้นมาจากจานไฟนะครับ มันก็คือปั่นทิ้งนะครับผม ผมก็เลยเอา ที่มันปั่นไฟเข้าชาร์จแบตนะครับ มันจะมีไอตัวชาร์จเนี่ยครับ แผ่นชาร์จตัวนี้นะครับผม มันก็จะปั่นไฟขึ้นมาชาร์จแบตลงแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมไม่มีแบตนะครับผม ก็เลย นำไฟไปใช้หลอดพ่วงข้างนะครับ ก็คือเดินสายต่อจากไอ สายที่ชาร์จแบตนี้นะครับผม2เส้นดำกับแดงนะครับ ที่ชาร์จลงแบตนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดูด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ มันก็ได้ประมาณอยู่ 70% แล้วแหละ อีก 30% ก็เก็บงานทำสีนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงด้านท้ายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็อยากจะเปิดเพลงให้ฟังเหมือนกัน แต่พอดีโทรศัพท์มีเครื่องเดียวนะครับ ผมไม่มีเมมนะครับผม ไม่มีHD card นะครับ ตัวลำโพงนี่มันจะเป็น2ระบบนะครับผม ผมจะให้ดูนะครับ มันจะมีระบบแบบว่าไฟบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นไฟแบตเตอรี่จากตัวรถนะครับผม แต่ผมได้เดินสายลงข้างล่างแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดูเลยนะครับ ว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับ อันนี้เราก็ดึง 24 โวลต์ออกก่อนนะครับ
蓝牙模式。
เห็นนะครับ อันนี้เป็นไฟบ้านนะครับผม คือได้2ระบบนะครับ ถ้าจอดอยู่กับที่มีอยู่บ้านคนนะครับ ก็เปิดได้เลยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับผม ไม่พังแน่นอน อันนี้ผมใช้มาประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ 4-5 เดือนแล้วแหละ ตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มา คันนี้ผมซื้อมาในราคา 3,000 นะครับผม พร้อมเล่มนะครับ พร้อมเล่ม แต่ไม่พร้อมโอนนะครับ ต้องโอนเองนะครับผม โอนค่าโอนนี่ก็ประมาณพันนิดๆนะครับ พันเสร็จเบ็ดเสร็จแล้วรถคันนี้อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่านะครับ เบ็ดเสร็จรวมค่าโอนด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้ดอกลำโพงก็จะมีทั้งหมด5ดอกนะครับ ดอกความข้างใน1ดอกนะครับ พี่ๆพอจะเห็นไหมครับ ดอกความข้างในนะครับผม ดอกกระแทกเบสนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เสียงกลางจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับ 1 2นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสียงกลางเหมือนกัน เสียงกลางจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ 1 2 อันนี้ข้างล่างเป็นดอกเบสนะครับผม แล้วก็นี่1ตัวนะครับ ดอกหน้านะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้พี่ๆช่วยคิดหน่อยนะ เพราะว่าคันนี้ผมทำต้องบอกก่อนเลยว่า ตั้งแต่ศูนย์นะครับ ขึ้นโครงตั้งแต่ที่ไม่มีล้อนะครับ ก็คือ ขึ้นโครงคนเดียวทำคนเดียวนะ ไม่มีคนช่วยจับ ไม่มีคนช่วยคิดนะครับผม ก็คือทำคนเดียวเลยนะครับ ไฟเบอร์ด้านข้างนี้ถอดได้นะครับผม ผมทำเพื่อให้มันถอดได้นะครับ อาจจะยิงน็อตนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าจะยิงน็อตแบบไหนนะครับ มันจะมีน็อตยึดนะครับ แต่ละจุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นนะครับ นี่หนึ่งจุดนะครับผม แล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือด้านบนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คือจะเหลือทำสีนะครับ เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยนะครับผม งานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ยังซับใยแก้วไม่หมดนะ ยังซับไม่ทั่วนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีเสริมโครงเหล็กด้านในก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟหน้านะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ อยากจะมาบอกให้พี่ๆช่วยคอมเมนต์ช่วยคิดหน่อยนะครับ เรามาช่วยกันสร้างรถด้วยกันนะครับผม ร่วมกันสร้างนะครับ ผมคิดคนเดียวมันก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคืองบประมาณนะครับผม ผมก็มีน้อยนะครับ ไอไฟเบอร์พวกนี้นี่ เขาให้มานะครับผม เป็นอาจารย์สอน ในมอนะครับ พอดีเขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับผม ก็คือ ผมก็เอามาประติดประต่อกันนะครับผม ก็ตามรูปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยต่อนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ต่อนะ เห็นไหมครับ ช่องว่างนะครับ นี่คือผมต่อหมดเลยนะที่ผมวาดไว้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็คือเป็นรอยต่อทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมเอาลวดนะครับ รัดนะครับ เพราะผมทำคนเดียวนะครับผม ไม่มีผู้ช่วยนะครับ งานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงหน้านี้ผมอาจจะเจาะเป็นช่องลมนะครับ ด้านล่างนะครับ เพื่อให้รถมัน smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อรับลมเข้าไปด้านในนะครับ เราจะได้เย็นสบายนะครับ คนนั่งนะครับ อันนี้จริงๆผมจะไม่ได้เป็นโซฟาแบบนี้หรอก แต่คือเอามาลองดูก่อนนะครับ แต่จะให้ขึ้นไปให้พี่ๆได้ชมนะครับ ว่าภายในมันเป็นประมาณไหนนะครับ พอเราเข้ามาตัวรถแล้วรถมันก็จะสูงนิดหน่อยนะครับ ก็สูงเลยแหละ สูงอยู่พอสมควรนะครับ นี่นะครับผม ก็ติดหลังคาเลยอะ <laughs> หลังคาบ้านผมก็สูงนะครับ เพราะบ้านผมเป็น2ชั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย ฟีลแบบในการนั่งนะครับ คือแขนก็พิงนี่ได้นะครับ ข้างนี้ก็พิงได้นะครับผม นี่นะครับ ก็สบายมากนะครับผม โดยรวมผมถือว่าโอเคนะครับ อยากจะได้ไอเดียพี่ๆมากกว่านะครับ อยากจะให้ช่วยกันสร้างนะครับผม อันนี้เดี๋ยวก็จะลองเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับผม พอกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ลำโพงมันก็จะดังนะครับผม
蓝牙模式。
ดังแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ volume มันจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับ เป็น sub bass แยกอิสระนะครับผม ก็ตัวแรกจะเป็น volume นะครับ ตัวที่2เป็น เสียงแจ็คนะครับ ตัวที่3เสียงเบสนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตามภาษาอังกฤษนะครับ volume jack นะครับ เบสนะครับผม ตามนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับ จาก Shopee นะครับผมซื้อมา อันนี้ก็ โดยรวมแล้วไม่มีเสียงหวี่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ก็คือใช้ยาวๆไปนะครับผม อันนี้ที่สนิมกินนะครับ ตัวแจ็คนะครับ เพราะว่ามันเปียกฝนนะครับผม มันเปียกฝน แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ตอนนี้ก็ยังไม่พังนะครับผม ผมก็ขี่ตากฝนนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมฝนตกติดๆกันเลยนะครับ จะเป็นเดือนละ ตอนนี้ฝนตกแทบทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เปียกฝนได้ทุกอย่างนี่คือเปียกฝนได้หมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นดอก นะครับ ไม่ใช่ดอกกระดาษนะอันนี้เป็นดอกพลาสติกนะครับ เป็นดอกผ้านะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ก็คือทุกอย่างโอเคนะครับผมด้านหน้าที่ผมต้องติดตะแกรงเพราะว่า กลัวหินนะครับ กลัวหินมันจะกระเด็นโดนนะครับผมเวลาขับรถนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็ นะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม สำคัญมากนะครับพี่ก็ประมาณนี้นะด้านหลังนี้ผมก็ยังไม่ได้ต่อนะครับผม แต่ก็มีรอยเชื่อมไว้หน่อยนะ แต่ผมแกะออกนะ ก็ด้วยที่ว่าเหล็กมัน จำกัดนะครับ ได้แบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลา ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ